กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะจะเป็นแนวเอ่อ Defense Tower เนาะ ใครเป็นสาวก Defense Tower นะการ์ตูนน่ารักน่ารักไงก็มาลองเล่นดูได้นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ที โอ เอฟ Eversoul นะ Nikke แล้วก็ อาร์ วี นะมีแพ็คประจำวันด้วยไปดูได้นะครับว่าต้องการแพ็คอะไรเนาะก็ต้องเกินเอ่อต้องการเติมเกมอะไรใหม่ๆก็ทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะฮะ จัดไปได้เลยครับ นี่ฮะตัวละครน่ารักมากนะฮะใครชอบ Tower Defense มาลองดูได้นะฮะ นี่ฮะก็ทำตามที่เขาแนะนำก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ แม่ทัพเรานะฮะอย่างน่ารัก อ่าตัวนี้เป็นตัวไฟนะครับผม ฮีโร่ที่แถมมานะฮะ เกจมานาสีฟ้าเห็นไหมวงกลมเนี่ยมันก็จะเก็บเกจนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเข้าให้นะเดี๋ยวไอ้สีฟ้าเต็มหลอดแล้วก็จะตุ้มเดียวหายครับผม เห็นไหม แม่ทัพก็โวยแล้วว่าเอ้ยช่วยหน่อย <laughs> จะถึงตัวอยู่แล้วนี่ก็ลาก skill ไปเลยครับปังเข้าให้เนี่ย นี่ครับแตกหมดเลยนะผมตัวนี้แม่งโคตรจ๋าเอ่อโคตรโคตรเก่งนะฮะ ตัวนี้ โอ้โหตุ้มเดียวนี่คือหายเลย อ่านี่ก็ กดต่อสู้นะผม สังเกตเกตมานานนะมันจะพอดีอ่ะ มันจะพอดีกับ อ่าตัวแม่ทัพที่เราจะโดนพอดี ไหม ประมาณนี้เขาจะสอนเนาะ นี่มันจะมีตัวแท้งคอยชะลอไว้นะผม อ่าชะลอให้ ให้เกตมานานเราเต็มหลอด นี่ใกล้เต็มแล้ว อ๋อโอ้ยดึงโปรวกกลับมาคืนได้ด้วยเออ พอศัตรูเลยไปแล้วโปรวกกลับมาคืน แล้วไอเนี่ยใช้ท่าไม่ตายได้แล้วนี่หว่า อ้าวกดผิด มันต้องกดแช่ครับกดทีเดียวไม่ได้กดแช่แล้วก็ลากนะครับผม ตะกี้ผมไปกด ครั้งเดียวปุ๊บมันไม่ ไม่ใช่ท่าไม่ตายให้ เอามาดูรอบนี้ครับผม รอบนี้น่าจะดีขึ้น แท้งก็โปรวกได้เหมือนกัน อ่าตอนนี้มีตัวมาช่วยแล้วครับอีกหนึ่งคนเนี่ย ตัวนี้ช่วยในเรื่องของฮิลหรือเปล่า อ่ามีตัวฮิลมาช่วยนะ แม่ทัพเราก็ยังเลือดร้อยเต็มนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าเอาฮิวมาช่วย เฮ้ยเราโดนโจมตีแบบ โปรโวก อันนี้ก็ยิงช่วยเปี้ยงเข้าไปให้นะฮะ นี่แค่นี้เองครับผม ก็ยากนะผมว่าถ้าศัตรูมาเร็วกว่านี้ ถ้าศัตรูมาเร็วกว่านี้เอาเรื่องเนี่ย ไปไหนต่อวะ นะฮะเดี๋ยวเขาสอนนะไม่ต้องห่วงนี่ ก็ให้มาอัพตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นแท้งสำคัญอยู่นะ แค่นี้เองเหรอ ตัวอื่นนะ อ่าตัวอื่นก็อัพได้เหมือนกัน นี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยตัวฮิวนะครับผม แต่เป็นตัว เอ็น อาร์ ธรรมดานะผม นี่ก็รับของตาม เอ็น พี ซี แนะนำไป อ่านะครับผมไปลุยต่อ น่าจะยากขึ้นแล้ว นี่อันนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวหลังๆจะมาแบบ ผมกลัวแบบมาถี่ยิบเลยเนี่ยเลย อ่านี่ ศัตรูตัวใหญ่เริ่มมาแล้วก็ถือว่าเล่นได้เพลินๆเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นการ์ตูนการ์ตูนน่ารักอะไรเงี้ยสกุง skill ก็โอเค แต่เสียอย่างเดียวเป็นภาษาจีนแค่นั้นแหละ มันเป็นของ store นอกอะเนาะ อ่านี่ก็ ดึงลงมายิงไปยัง แค่นี้เองง่ายๆ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นี่ <laughs> ไปเยี่ยงเลย ยิงอีกทีไปเยี่ยง มันสะสมได้หลายรอบนี่หว่ายิงอีกทีไปเยี่ยง สะสมได้หลายรอบอยู่ พอหมดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้โปรวกนี่ให้ศัตรูดึงมาตีตัวแท้ง พอแท้งใกล้จะตายก็เอาฮิวดึง เฮ้ยเฮ้ยโปรวกสิ นี่ ตึงนะฮะประมาณนี้ <laughs> ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่า Defense Tower หรอกนะ แต่ผมว่าไอ้นี้มันก็ตื่นเต้นดีว่ะ นี่ได้ของรางวัลไปเนาะ แต่มันยังไม่มี auto ไง นี่ฮะเปิดกระชาหาสมาชิกใหม่ อ๋อ นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวแจก นะนี่น่าจะเป็นตัวแจก น่าจะได้เหมือนกัน นี่ตัวนี้ระดับ เอส อาร์ เลยนะผม อ่า แล้วก็มีแจกเศษ อ๋อ นี่ไง แจกเศษ อัพ ความแข็งแกร่งได้ เพราะฉะนั้นเศษตัวละครมีความสำคัญ นี่ไง จากตัว เอ็น เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ กลายเป็น อาร์ ได้ แล้วก็ skill เพิ่มขึ้น นี่ดู skill ของแต่ละตัวได้ อันนี้สำคัญนะ ต้อง ต้องเลเวลห้าไปก่อน นี่ตัวใหม่เรานะฮะ อุ้ยได้แค่นี้เองเหรอ น้ำยาหมดเวรกรรม นี่ครับ มีดาบด้วย โอ้โห มีใส่อาวุธด้วยเหรอ น่าจะมีใส่อาวุธนะครับผม แล้วก็ให้มันแรงขึ้น อ่า ตอนนี้ครับ มาฉากใหม่แล้ว รัศมี นี่ มา มีธนูมีแท้งคอยช่วยแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ยิงรัวๆตัวนี้ เก็บไปก่อนครับ นี่ มันเก็บได้หลายชั้นนะ skill อ่ะ อย่าเพิ่งไปใช้หมดนะฮะ อ้าว ผ่านแล้ว ผ่านแล้วจะได้น้ำยาด้วยเนาะ ประมาณนั้น ระบบก็จะเปิดเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ก็เล่นตามที่เขาแนะนำเลยครับผม ไม่ได้ยากหรอก ที่เหลือก็ลุ้นกระชงกระชาเอานะฮะ โอ้แจกเพชรแค่ห้าเองเหรอ น้อยเกินนะ อ้าวเวนด่านต่อไปไปยังไงวะเนี่ย อ้าว ด่านต่อไปไปไงวะ เฮ้ย นี่มันด่านเดิมนี่หว่า นี่ไงด่านสองนะครับผม เออ มันไม่บอกนะฮะ ต้องกดมาเอง เอ้า ด่านสองแล้วก็มาแล้วตะกี้ไง เดี๋ยวนะ งงกระดาน นี่หรือเปล่า ยังไม่เปิด
You sure do like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's
อันนี้แหละมั้ง แต่ว่าก็มีเพิ่มมาอีก
It's so fun and games until the thing talk me out. I hit the ignition.
ก็มันต้องเล่นด่านซ้ำ ไม่ใช่ด่านซ้ำดิด่านสองไปเรื่อยๆครับผม แต่ฉากมันซ้ำไงก็เลยนึกว่า ฉากเก่า เฮ้ย ธนูมันมาเริ่มมาเร็วแล้วว่ะ นี่ฮะ ไอสองตัวนี้แข็งแกร่งเว้ย ไม่เป็นไร เรามีฮิวอยู่ ทำเข้าไป อันนี้ก็ฮิวไปครับผม ผ่าน
Every time I fall in it deep, and I can't fight it, I can't fight
มาดูว่าอันนี้ มันไม่มีออโต้ว่ะท่าน เสียตรงนี้แหละ เวลาคนไม่มีเวลาเล่นก็ลำบาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะ ใครต้องการเล่นเกมนี้ก็ลิงก์โหลด เอ พี เค ข้างใต้คลิปนะฮะ เล่นในมือถือก็โหลดแอป เอ พี เค Pure มาแตกไฟล์ด้วยนะฮะ มันมันเข้าเกมไม่ได้ ยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ เป็นแรงใจให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ